ผลโหวต ยี่สิบห้า อันดับหนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม จาก Netizensreport หลังจากที่ Netizensreport ได้คัดเลือกดาราชายที่เซ็กซี่และน่าดึงดูดใจที่สุดในโลก หกสิบ อันดับแรก ตั้งแต่นักแสดงชื่อดังระดับโลกไปจนถึงนักร้องนักกีฬาและอื่นๆอีกมากมาย โดยพิจารณาจากตัวเลือกการโหวตของชาวเน็ต สาม ช่องทาง หนึ่ง คะแนนโหวตทางเว็บไซต์ โดยคิดอัตราส่วน สามสิบห้าจุดสองสาม คะแนนต่อ หนึ่ง โหวต สอง คะแนนโหวตทางโมบายแอป และ สาม คะแนนจากโซเชียลมีเดีย โดยคิดอัตราส่วน หนึ่ง คะแนนต่อ ห้า โหวต ผู้ชายที่ได้รับการโหวตมากที่สุดอันดับหนึ่งในบรรดาคนดังเหล่านี้ได้รับตำแหน่งหนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม โดยล่าสุด Netizensreport ได้เปิดเผยผลคะแนนโหวต ยี่สิบห้า อันดับหนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม จากการโหวตของแฟนๆทั่วโลก มีใครบ้างไปดูกันเลยนะคะ อันดับ ยี่สิบห้า Nattawin วัฒนกิติพัฒน์ Nattawin วัฒนกิติพัฒน์ หรือที่รู้จักในชื่ออาโป เป็นนักแสดงนายแบบชาวไทยที่โด่งดัง หลังจากแสดงในซีรีส์วายยอดฮิตเรื่องรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก จากกระแสตอบรับที่ทวีคูณความฮอตฮิตแบบเกินคาดไปทั่วทั้งโลก ทำให้หนุ่มอาโปกลับมามีชื่อเสียงในวงการบันเทิงมากขึ้นเป็นสองเท่า มีทั้งแฟนคลับไทยและต่างประเทศ ได้รับคะแนนโหวตรวม หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบหก คะแนน ติดอันดับที่ ยี่สิบห้า หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับ ยี่สิบสี่ ชาอึนอู ชาอึนอูติดอันดับที่ ยี่สิบสี่ หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ได้รับคะแนนโหวตรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหก คะแนน เขาเป็นนักแสดงนายแบบและนักร้องเสียงหลักของวงบอยแบนด์เกาหลีใต้อัตโตร ด้วยสายตาที่เฉียบคม กรามที่ตัดเฉือนและผิวพรรณที่สมบูรณ์แบบของเขา จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่แฟนๆ ขนานนามเขาว่าใบหน้าอัจฉริยะ หน้าตาดีของเขาทำให้เขาได้รับรางวัลมากมาย รวมถึงการได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในใบหน้าที่หล่อที่สุดโดย ที ซี แคนเลอร์ ในปี สองพันสิบเก้า อันดับ ยี่สิบสาม วิชญ์ภาส สุเมตติกุล เสน่ห์แรงไม่แพ้พระเอกแถวหน้าก็ต้องยกให้หนุ่มคนนี้เลย วิชญ์ภาส สุเมตติกุล หรือไบเบิล หนุ่มฮอตมาแรงจากการรับบทเป็นเวกัสในซีรีส์วายชื่อดังเรื่องรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก ถึงแม้หนุ่มไบเบิลจะไม่ได้รับบทเป็นพระเอกนายเอก แต่ความฮอตของเจ้าตัวนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปของเรื่องเลยจริงๆ ได้รับคะแนนโหวตรวม สองแสนสองพันเก้าสิบเจ็ด คะแนน ติดอันดับที่ ยี่สิบสาม หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับ ยี่สิบสอง จองแฮอิน จองแฮอินเป็นอีกหนึ่งนักแสดงชื่อดังจากเกาหลีใต้ที่เป็นที่นิยม และได้รับความรักมากมาย กับภาพลักษณ์หนุ่มข้างบ้านแสนโรแมนติก กับรอยยิ้มหวานหวานกระชากใจ และใบหน้าอันหล่อเหลาของเขา แต่นอกเหนือจากเสน่ห์อันเหลือล้นแล้ว จองแฮอินยังมีฝีมือด้านการแสดงที่ไม่ธรรมดา ซึ่งได้พิสูจน์แล้วผ่านทางบทบาทต่างๆ ที่เคยได้รับ ได้รับคะแนนโหวตรวม สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน ติดอันดับที่ ยี่สิบสอง หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับ ยี่สิบเอ็ด หยางหยาง เมื่อพูดถึงพระเอกจีนสุดหล่อหนึ่งในนั้นก็ต้องมีชื่อของหยางหยางอยู่ด้วย ด้วยความสามารถรอบด้านทั้งการแสดง การเต้น หยางหยางก็ทำได้หมด อีกทั้งยังมีหน้าตาอันหล่อเหลาที่ไม่ว่าจะดูมุมไหนก็เป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว จนกลายมาเป็นหลัวสุดฮอตขวัญใจสาวๆในหลายประเทศ ได้รับคะแนนโหวตรวม สามแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสาม คะแนน ติดอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับ ยี่สิบ คิมนัมจุน คิมนัมจุน หรือ อาร์ เอ็ม Leader วง บี ที เอส วงบอยแบนด์เกาหลีชื่อดังที่เป็นที่รักของแฟนๆ ทั่วโลก ได้รับเลือกให้เป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยอิงจากความชอบของผู้ชมทั่วโลก ติดอันดับที่ ยี่สิบ ได้รับคะแนนโหวตรวม สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบหก คะแนน จากความสามารถที่หลากหลายของเขา ทั้งแรปเต้น แถมยังเป็นอัจฉริยะด้านวิชาการอีกด้วย อันดับ สิบเก้า อีมินโฮ อีมินโฮ เป็นนายแบบและนักแสดงชาวเกาหลีใต้ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก เขามีผลงานซีรีส์เป็นที่ประจักษ์ และยังเป็นนายแบบและแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับแบรนด์เกาหลีและแบรนด์ต่างประเทศมากมายอีกด้วย เท่าที่ทราบเขาไม่ได้ทำศัลยกรรมใดๆเลย และด้วยเหตุนี้จึงถือว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงเกาหลีที่หล่อที่สุด โดยไม่ต้องทำศัลยกรรม ได้รับคะแนนโหวตรวม สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คะแนน ติดอันดับที่ สิบเก้า หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับ สิบแปด จีชางอุค นักร้องนักแสดงหนุ่มสัญชาติเกาหลีใต้สุดฮอต จีชางอุค หรือที่แฟนๆชาวไทยชอบเรียกอุกจ๋า ผู้มีผลงานซีรีส์เกาหลีสุดฮิตมากมาย ซึ่งเขามีชื่อเสียงในเรื่องรูปลักษณ์ที่เป็นธรรมชาติ เขาได้รับรางวัลมากมาย เช่น นักแสดงที่ดีที่สุด หรือนักแสดงที่แต่งตัวดีที่สุด ทั้งในเกาหลีและต่างประเทศ นอกเหนือจากการเป็นนักแสดงแล้ว เขายังได้ออกซิงเกิลหลายเพลงและร้องเพลงประกอบละครบางเรื่องที่เขาแสดงด้วย ทำให้เขาได้รับคะแนนโหวตรวมไปถึง ห้าแสนแปดพันหกร้อยสามสิบหก คะแนนของรายการนี้ อันดับ สิบเจ็ด ไบร์ท วชิรวิชญ์ สมมงหนุ่มฮอตของวงการบันเทิงจริงๆ สำหรับไบร์ท วชิรวิชญ์ นักแสดงชาวไทยสุดฮอต เชื้อสายไทยจีนและอเมริกันที่มาพร้อมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรคนนี้ ที่ติดอันดับที่ สิบเจ็ด หนุ่มหล่อที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยคะแนนโหวตรวมสูงถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า คะแนน นอกจากผลงานเปรี้ยงปังแล้ว ความหล่อยังตราตรึงใจแฟนๆ ทั่วโลกอีกด้วย อันดับ สิบหก หวังอี้ป๋อ หวังอี้ป๋อคือหนึ่งในนักแสดงชาวจีนที่หล่อที่สุดคนหนึ่งในวงการบันเทิงจีน ซึ่งมีชื่อเสียงจากหลายๆด้าน เช่นร้องเพลง เต้นรำ พิธีกร นายแบบ นักแสดง และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยความสามารถที่โดดเด่นและความอุตสาหะของเขา ทำให้เขาได้ความสนใจจากแฟนๆ ทั่วโลก ได้รับคะแนนโหวตรวม แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่สิบหก คะแนน ติดอันดับที่ สิบหก หนุ่มหล่อที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม ของ Netizensreport อันดับ สิบห้า Lucas Lucas แรปเปอร์ศิลปิน และนายแบบลูกครึ่งไทยฮ่องกงและจีน เป็นอีกหนึ่งส่วนผสมที่กลมกล่อมลงตัวและหล่อมากๆ ทำให้เขาติดอันดับที่ สิบห้า หนุ่มหล่อที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยคะแนนโหวตรวมสูงถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน อันดับ สิบสี่ ฮยอนจิน ไอดอลหนุ่มสุดเท่ฮยอนจิน จากวง Stray Kids คว้าอันดับที่ สิบสี่ ของรายการนี้ ด้วยคะแนนโหวต หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหก คะแนน นับตั้งแต่เปิดตัวฮยอนจินสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ ไม่เพียงแต่รูปลักษณ์ที่เรียบง่ายของเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นที่รู้จักในด้านทักษะการเต้นอันทรงพลังและความสามารถในการเต้นทั้งสไตล์ฮิปฮอปและสไตล์ร่วมสมัย เขายังเป็นนักร้องที่มีทักษะและมีส่วนร่วมในเพลงของ Stray Kids หลายเพลงอีกด้วย อันดับ สิบสาม ปาร์คจีมิน ปาร์คจีมิน หรือที่รู้จักในชื่อจีมิน เป็นสมาชิกวงบอยแบนด์เกาหลีใต้อย่าง บี ที เอส เขาเป็นที่รู้จักในด้านทักษะการเต้น ช่วงเสียงร้องและบุคลิกที่มีเสน่ห์ของเขา จีมินได้รับการยกย่องจากความดูดีของเขาจากทั้งแฟนๆ และนักวิจารณ์ ได้รับคะแนนโหวตรวม หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง คะแนน ติดอันดับที่ สิบสาม หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับ สิบสอง คิมฮยอนจุง คิมฮยอนจุงเป็นนักร้องนักแสดงนักเต้นชาวเกาหลีใต้ และเป็นผู้นำและแรปเปอร์หลักของวงบอยแบนด์ ดับเบิล เอส ห้าศูนย์หนึ่ง มีเสน่ห์เซ็กซี่และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เขาไม่ใช่แค่มีหน้าตาที่หล่อเหลารอยยิ้มที่สวยงามเท่านั้น แต่หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเขาที่เอาใจใส่ทุกคนรอบข้างคือสิ่งที่ทำให้เขาดูดีที่สุด ติดอันดับที่ สิบสอง หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับ สิบเอ็ด จอห์น เปาโลเนส จอห์น เปาโลเนส หรือปาโบน เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งวงการ พีพ็อป เขาเป็นผู้นำและแรปเปอร์หลักของวงบอยแบนด์ SB19 ผู้มีความสามารถรอบด้านแฟนๆ รู้ดีว่าเขาเป็นนักเขียนเพลงและนักแต่งเพลงอัจฉริยะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาเป็นรุ่น Lightweight ในการสร้างเพลงที่โดดเด่นซึ่งบ่งบอกถึงความสำเร็จในภายหลังของกลุ่ม ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนได้รับการโหวตอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ด้วยคะแนนรวมสูงถึง สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยสามสิบสี่ คะแนน อันดับ สิบ วิน เมธวิน วิน เมธวิน นักแสดงชาวไทยที่มีความสามารถที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ไม่เพียงแค่มีดีด้านการแสดงเท่านั้น แต่ยังเด่นในด้านดนตรีด้วย เขารู้วิธีดึงดูดใจแฟนๆ และผู้ติดตามด้วยวิชวลที่สมบูรณ์แบบของเขา รอยยิ้มของเขาทำให้ผู้ติดตามบน Instagram ของเขาคลั่งไคล้ได้เสมอ คว้าอันดับที่ สิบ ด้วยคะแนนโหวต สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน อันดับ เก้า สเตล อาเจโร สเตล เป็นนักออกแบบท่าเต้นหลักของวงบอยแบนด์ P-pop ชื่อดังระดับโลก เอส บี ไนน์ทีน นอกเหนือจากการเป็นสมาชิกบอยกรุ๊ปยอดนิยมในฟิลิปปินส์แล้ว สเตล ยังสร้างชื่อให้ตัวเองในฐานะหนึ่งในโค้ชของ The Voice Generations ครั้งแรกในเอเชียและฟิลิปปินส์ ได้รับคะแนนโหวตรวม สี่ล้านแปดแสนสองหมื่นหกร้อยเก้าสิบห้า คะแนน ติดอันดับที่ เก้า หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับ แปด จอร์จ คัลเลน ซานโตส จอร์จ คัลเลน ซานโตส หรือที่บางครั้งรู้จักกันในนามจอร์จ เป็นนักร้อง โปรดิวเซอร์ นักแต่งเพลง นักเต้น และนักเล่นเกมมืออาชีพชาวฟิลิปปินส์ เขาเป็นแรปเปอร์และนักร้องนำของวงบอยแบนด์ฟิลิปปินส์ เอส บี ไนน์ทีน อะไรก็ตามที่เขาทำสร้างความฮือฮาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คว้าอันดับที่ แปด หนุ่มหล่อที่สุด ด้วยคะแนนโหวต ห้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่ คะแนน อันดับ เจ็ด เฟลิป จอห์น ซูซัน เฟลิป จอห์น ซูซัน หรือเฟลิปศิลปินเดี่ยวแนวพีพ็อป หรือที่รู้จักในชื่อเคนแห่งวงบอยแบนด์ เอส บี ไนน์ทีน เป็นคนมีเสน่ห์และโดดเด่น เขาได้รับการโหวตให้อยู่ในอันดับที่ เจ็ด หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยคะแนนโหวตรวม หกล้านสองแสนหกหมื่นหกพันสี่สิบหก คะแนน จากความสามารถและความเก่งกาจอย่างมากในฐานะนักร้องและนักเต้นหลักของกลุ่ม และประสบความสำเร็จในการเปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวด้วย อันดับ หก ฮาลิน อิบราฮิม เชฮาน ฮาลิน อิบราฮิม เชฮาน เป็นนายแบบนักแต่งเพลง นักร้อง และนักแสดงชาวตุรกี ผู้มีความได้เปรียบเหนือคนดังคนอื่นๆ เขาได้รับชื่อเสียงไปทั่วโลกจากตัวละครของยามาน คิริมลี ซึ่งเขาแสดงในซีรีส์โทรทัศน์เรื่อง Legacy ปัจจุบันเขามีผู้ติดตามเกิน หนึ่งล้านเก้าแสน คนบน Instagram คว้าอันดับที่ หก ด้วยคะแนนรวมสูงถึง หกล้านสามแสนหกหมื่นสองพันห้าสิบหก คะแนน อันดับ ห้า เซียวจ้าน เซียวจ้านดาราหนุ่มผู้ทรงอิทธิพลแห่งแดนมังกร วิวัฒนาการความหล่อของเซียวจ้านที่เกิดจากการลดน้ำหนัก ไม่เคยผ่านการศัลยกรรม คว้าอันดับที่ ห้า หนุ่มหล่อที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม จากผลโหวตของนิตยสาร The Netizensreport ด้วยคะแนนโหวตรวมสูงถึง สิบเอ็ดล้านสองแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน นอกจากเซียวจ้านจะเป็นคนที่หล่อและมีเสน่ห์มากแล้ว เขายังเป็นคนที่มีความสามารถด้านการร้องเพลงการแสดงที่โดดเด่น รวมทั้งมีความพยายามและตั้งใจสูงที่เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ทำให้เขาเอาชนะใจแฟนคลับทั่วโลก จนมีรายชื่อติดอันดับหนุ่มหล่อที่สุดในเกือบทุกโพลสำรวจของแต่ละเว็บไซต์ อันดับ สี่ จัสติน เดอ ดิโอด จัสตินจากวงบอยแบนด์พีพ็อป เอส บี ไนน์ทีน เป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุด เขาได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมด้วยพรสวรรค์ความสามารถพิเศษ เสน่ห์แบบติดดินและเข้าถึงได้ง่าย ใบหน้าที่มีเสน่ห์ ดวงตาสีน้ำตาลเป็นประกาย และรอยยิ้มที่น่าดึงดูด จึงเป็นเรื่องง่ายที่จะเห็นว่าทำไมจัสตินถึงมีแฟนๆ ที่ภักดีติดตาม ด้วยความที่เขาทุ่มเทตั้งใจที่จะสร้างตัวเองให้เป็นศิลปินที่จริงจัง ได้รับคะแนนโหวตรวม สิบสามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบ คะแนน ติดอันดับที่ สี่ หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับ สาม จางเจ๋อฮั่น จางเจ๋อฮั่นเป็นนักแสดงและนักร้องชาวจีนที่มีพรสวรรค์ ซึ่งสร้างความประทับใจให้ผู้ชมด้วยรูปลักษณ์ที่น่าทึ่งและการแสดงที่โดดเด่นของเขา แม้จะเจออุปสรรคต่างๆ แต่เขายังคงเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมในวงการบันเทิง โดยมีฐานแฟนๆ ที่ทุ่มเทรอคอยโปรเจกต์ในอนาคตของเขาอย่างใจจดใจจ่อ ในขณะที่เขายังคงพิสูจน์ความสามารถในการแสดงและความเก่งกาจของเขา ความสามารถและเสน่ห์ของเขาได้สร้างความประทับใจไม่รู้ลืมให้กับผู้ชม ทำให้คว้าอันดับที่ สาม หนุ่มหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยคะแนนรวมสูงถึง สิบห้าล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบเจ็ด คะแนน สะท้อนให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมอย่างแรงกล้าของแฟนๆ และพลังของโซเชียลมีเดีย อันดับ สอง บิว จักรพันธ์ บิวมีชื่อจริงว่าจักรพันธ์ พุทธา เป็นนักแสดงหนุ่มหน้าหล่อที่มีผลงานน่าติดตามอย่างหลากหลาย ทั้งงานแสดง งานเพลง รวมไปถึงงานถ่ายแบบ และยังเป็นดาวรุ่งที่กำลังโลดแล่นในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ เขาคว้าอันดับที่ สอง ของรายการนี้ จากการสำรวจของนิตยสาร The Netizensreport บ่งชี้ถึงความนิยมที่เพิ่มขึ้นและการสนับสนุนจากแฟนๆ ที่แข็งแกร่งในวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศ การได้รับคะแนนโหวต สิบเจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสิบเก้า คะแนน แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์อันล้นเหลือที่เขามีในหมู่แฟนๆ ตอกย้ำจุดยืนของเขาในฐานะบุคคลอันเป็นที่รักในดวงใจของใครหลายๆ คน และแชมป์อันดับหนึ่งจอน จองกุ๊ก จองกุ๊ก หรือจอนจองกุ๊กนักร้องนำวง บี ที เอส ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม จากนิตยสาร The Netizensreport โพลประจำปี ซึ่งได้รับการโหวตจากแฟนๆ ทั่วโลก โดยมีดาราดังหลายคนทั่วโลก รวมถึงทอม ฮอลแลนด์ เซมาลิก คริสเตียโน โรนัลโด และแฮร์รี่ สไตล์ ทั้งนี้จองกุ๊กได้รับคะแนนโหวตมากที่สุด โดยเอาชนะผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อคนอื่นๆ ด้วยคะแนนสูงถึง ยี่สิบเอ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คะแนน เขาเป็นดาราศิลปิน เคป๊อป คนแรกที่คว้าตำแหน่งนี้ จองกุ๊กเป็นที่รู้จักจากรูปลักษณ์ที่ดี บุคลิกที่มีเสน่ห์และพรสวรรค์ของเขาในฐานะนักร้องและนักเต้น ชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของเขา ถือเป็นข้อพิสูจน์ถึงความนิยมทั่วโลกและความสามารถในการดึงดูดแฟนๆ ทั่วโลก สำหรับคลิปนี้แอดขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ